ดูแม่ๆโอ้ยจะอาบน้ำนะคะ ดู รักกันมาก โอ้ ดูค่ะแม่ๆอาบน้ำนะคะ ขนาดอาบน้ำนะแม่ๆ ดูค่ะ พี่ดาวไม่ได้อาบน้ำเลยนะเนี่ย
เอานอนลงนอนมุดลงมุด
พี่ดาวอาบน้ำเลย
มุดลงดาวมุดลงมุดมุด มุดลงมุด
ดูสั่งพี่ดาวได้เจ๊หมื่น
มุดลงมุด
<laughs> สั่งพี่ดาวแต่เจ๊หมื่นทำนะคะแม่ๆดูสั่งพี่ดาวแต่เจ๊ทำ เอ็นดูเจ๊
มุดลงมุดมุดลง
อ้าว ดูเจ๊ ตัวเล็กตัวน้อยไปเลยนะคะแม่ๆเจ๊หมื่น หนูดูกอดขากอดขากอดขา โอ้ยดูแม่ๆรักมากรักมาก อ๋อ